เราพร้อมสำหรับมาร์ค หนึ่งในยอดบอสของทีมดูคติสำหรับการเตรียมความพร้อมให้กับยอดนักแข่งแห่งยุคอย่างมาร์ค มาเกซนะครับกับการแข่งขันในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า และอดีตที่ผ่านมายอดบอสของดูคติอย่างดาวิเด ทาดอซี่ก็ได้ออกมายอมรับนะครับว่าในอดีตที่ผ่านมาที่ดูคตินั้นเคยร่วมงานกับนักแข่งระดับโลกอย่างวาเลนติโน รอสซี่และฮอร์เฮ โรเรนโซในช่วงเวลาดังกล่าวที่ผ่านมาถึงแม้ว่าดูคตินั้นจะยังไม่พร้อมนะครับกับการรับมือและรถแข่งอย่างเดสโมซิดิชีนั้นก็ยังไม่พร้อมนะครับที่จะให้นักแข่งระดับโลกทั้งสองคนนั้นใช้ลงล่าแชมป์นะครับแต่ในตอนนี้ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้วครับดูคตินั้นมีความพร้อมสำหรับนักแข่งระดับโลกที่จะมาใช้รถแข่งของทางดูคตินั้นควบลงสนามครับและแน่นอนครับกับการแข่งขันในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า รถแข่งของดูคติอย่างเดสโมซิดิชีก็พร้อมแล้วนะครับกับการล่าแชมป์และมันยังเป็นรถที่พร้อมสำหรับให้ยอดแชมป์อย่างมาร์ค มาเกซควบมันลงล่าเวลาในปีหน้าครับแถมลุงเดนั้นก็ยังเปิดเผยนะครับว่าในช่วงเวลาของวาเลนติโน รอสซี่และฮอร์เฮ โรเลนโซมาควบรถแข่งของดูคติมันคือช่วงเวลาที่ยังไม่เหมาะสมนะครับกับการที่จะคว้าแชมป์ถึงแม้ว่าในเวลาดังกล่าวดูคตินั้นจะมียอดนักแข่งในมือก็ตามแต่สำหรับการแข่งขันในตอนนี้และสำหรับการแข่งขันในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า รถแข่งของดูคติมันพร้อมแล้วนะครับและมันพร้อมมากๆกับการที่จะให้ยอดนักแข่งอย่างมาร์ค มาเกซมาควบมันนะครับในสนามเพื่อที่จะพิสูจน์ว่าเดสโมซิดิชีนี่แหละครับคือเจ้าแห่งเวลาในกรังปรีและนอกจากนี้นะครับดาวิเด ทาดอซี่นั้นก็ยังได้ออกมาให้ความเห็นด้วยนะครับเขาบอกไว้ว่าผมยอมรับเลยนะครับว่าอดีตนั้นดูคติยังไม่พร้อมครับแต่ในตอนนี้มันเป็นตรงกันข้ามเราพร้อมแล้วครับที่จะมียอดนักแข่งนะครับควบรถของดูคติครับในสนามและการที่ให้เสือสองตัวมาอยู่ในถ้ำเดียวกันนั้นมันไม่ใช่สิ่งสำคัญครับแต่สิ่งสำคัญคือเรามีสองแชมป์โลกอยู่ในทีมและเราจะเป็นทีมโรงงานที่แกร่งที่สุดครับกับการแข่งขันในกรังปรีและถ้าแฟนคลับได้ยินชื่อมันก็สามารถการันตีได้แล้วครับว่าผลงานของนักแข่งทั้งสองคนนั้นอยู่ในระดับไหน และตอนนี้เราก็พร้อมมากแล้วครับเราพร้อมมากกว่าในอดีตที่ผ่านมาเราอาจจะเคยมีอดีตที่ผิดพลาดครับแต่บอกเอาไว้เลยนะครับว่าทีมโรงงานของดูคาติเรามีการเรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีตครับและไม่ว่าจะเป็นอดีตของวาเลนติโนหรืออดีตของโลเรนโซทุกอย่างจากความผิดพลาดเรานำมันมาพัฒนาการทำงานของพวกเราครับและตอนนี้เราก็มั่นใจเป็นอย่างมากครับว่าเราได้เตรียมความพร้อมให้กับมาร์ค มาเกซได้อย่างสมบูรณ์แล้วและทั้งสองคนทั้งวาเลนติโน รอสซี่และฮอร์เฮ โรเลนโซทั้งสองคนนั้นอาจจะมาผิดที่ผิดเวลาไปหน่อยครับแต่อย่างที่ผมได้บอกไปครับว่าสำหรับมาร์ค มาเกซจะเป็นนักแข่งที่มาถูกที่และถูกเวลาครับรอดูผลงานของมาร์คได้เลยครับกับการแข่งขันในรายการ MotoGP กับฤดูกาล สองพั พันยี่สิบห้า ผมมั่นใจมากเลยครับว่ามันจะออกมาดีอย่างแน่นอน แน่นอนครับว่าออกมาย้ำถึงความมั่นใจขนาดนี้ ลุงเดทาดอสซี่นั้นก็น่าจะมั่นใจมากๆเลยครับว่าจะมีรถที่ดีที่สุดนะครับกับการแข่งขันในรายการ MotoGP ให้กับ Marc Marquez นะครับกับการแข่งขันในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า แต่ที่แน่ๆนะครับดูจากการแข่งขันในครึ่งแรกของฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ทางดูคตินั้นก็จะต้องเห็นแล้วนะครับว่ารถของ เค ที เอ็ม อย่าง อาร์ ซี สิบหก นั้นสามารถพัฒนาตีตื้นขึ้นมาได้มากขนาดไหน และแน่นอนครับว่าถ้าอยากจะเป็นแชมป์เหนือแชมป์ทางดูคตินั้นก็ต้องพัฒนาไปให้ไกลกว่ารถของ เค ที เอ็ม มารอดูกันครับว่าทางดูคตินั้นจะสามารถเตรียมรถหรือเตรียมความพร้อมให้กับมาร์คมาเกซได้มากขนาดไหน แต่ผมก็เชื่อนะครับว่าถึงแม้ว่าดูคติจะมั่นใจแล้วนะครับว่ารถมีความพร้อม แต่บางอย่างมันก็ย่อมมีความบกพร่องนะครับ มันเป็นเรื่องธรรมชาติ และผมก็มั่นใจนะครับว่ามาร์คมาเกซนั้นจะสามารถสะสางปัญหาตรงนั้นออกไปได้ครับ เขาจะสามารถยกระดับ จี พี ยี่สิบห้า ออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมแน่นอนครับ เพราะนั่นคือมาร์คมาเกซครับ วันนี้ผมก็มีเรื่องที่จะมารบกวนเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ ผมอยากจะรบกวนเพื่อนๆนะครับไปกดติดตามแฟนเพจ จี พี Fan Club วี ทู บน Facebook ให้ผมหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์แฟนเพจเอาไว้ในคอมเมนต์คลิปนี้ครับ ขอบพระคุณล่วงหน้าครับ ครับและนี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดนะครับที่ผมจะนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันในวันนี้นะครับ เจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ